โลครึ่ง 450 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปดูเนื้อกันแล้วก็นะครับ ใครที่จะมาอุดหนุนกันก็ดูนะครับ เส้นทางสุขุมวิทนะครับ หาทุเรียนแกะพรุ่งนี้ มาตากล้องมา ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีจ้ะ สวัสดีนะครับ หลายท่านบ่นว่าไม่กล้าซื้อ ทุเรียนข้างทางนะครับ เพราะว่าเจอทุเรียนอ่อนบ้างนะครับ วันนี้ผมบุกมาพิสูจน์เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ว่าวันนี้ผมจะซื้อทุเรียนที่นี่หนึ่งลูกแล้วเดี๋ยวผมจะไปแกะให้ดูนะว่าทุเรียนที่ผมซื้อเนี่ยมันแก่หรือเปล่านะครับ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าทุเรียนข้างทางเนี่ยสามารถซื้อกินได้นะครับ ไป ตามมา มีคนซื้ออยู่ แต่กล้องส่องไปนู่นดิตรงนู้นก็เริ่มมีการขนทุเรียนกันแล้ว โอ้นี่ เอ๊ะ เห็นตรงนั้นราคา 85 บาท ตรงนี้ 100 บาทนะครับ มาตามมาเลยจ้ะ วันนี้สะพายกระเป๋ามาแบบ นักท่องเที่ยวเลยนะ <laughs> ราคา 85 ถึง 100 เนาะ อ่ะ อันนี้พันอะไรไม่แน่ใจ สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
มาเลยจ้ะโอ้ยแม่ค้ายิ้ม ยิ้มแย้มมาก ร้านนี้แจ่มใสดีนะครับแม่ค้ายิ้มมาแต่ไกลเลยผมเดินลงจากรถมาเห็นแม่ค้ายิ้มแล้ว โห ตากล้องมาทางนี้ มาดู 75 บาทนี่คือ อันนี้เป็นกระดุมหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอแม่ค้านะแม่ค้ารับลูกค้าอยู่ เนี่ย ลูกน่ารักบาทลูกน่ารักนี่75 บาทนะครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียนริมข้างทางกันนะครับ ว่า จะเนื้อไหนกันเนาะ เดี๋ยวกินพรุ่งนี้เลย หรือวันนี้เลย
พรุ่งนี้ไม่ได้ไม่ได้
กินได้เมื่อไหร่
ต้อง2 วันไปแล้ว
ต้อง 2 วันไปแล้ว
ของขาดส่วนจะ ได้ไหม
ร้านนี้ไม่มีกินเลย
ค่ะ
มีแต่2 วัน
ใหญ่ ลกไอ้ 220
นะ ไม่มีแบบสุกครับท่านผู้ชมครับ เราคงไม่ได้แกะวันนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดู
มีแต่2-3 วันนะลูก
2-3 วันครับ
อ่า
เสียดายจังเลย
อ่า
โอเค เดี๋ยวไปดูที่มันสุกขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะจ๊ะค้าขายร่ำรวยจ้ะไปตากล้องเรา หาทุเรียนแกะพรุ่งนี้ มาตากล้องมา ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีจ้ะ มีสุกเลยไหมครับ
มีกระดุมกับพวงมีกระดุมกับนกกระจิบอะสุก
หมอนทองไม่มี
มันพรุ่งนี้มันเลย
อ๋อ อยากชิมเลย ขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยจ้ะ เดี๋ยวไปดูร้านข้างหน้าหน่อยข้างหน้ามีอยู่คุณลุงกับคุณป้าอยากดูร้านนี้นะ อยากดูร้านนี้ เดี๋ยวถามคุณลุงก่อนมีสุกเลยไหม เชียดสวัสดีครับ ลุง มีสุก
นู่นถ่ายกล้องนู่น
<laughs> มีสุกไหมครับ
มีสุกไหม
มีครับ
หมอนทองโอเคจ้าไปลงเลยตากล้องไป ลงก่อนเลยเดี๋ยวเลื่อนหน้ารถหน่อยนึง อยากจะซื้อไปให้ FC เราดูไปให้พี่น้องเราดูนะครับสวัสดีครับคุณลุงคุณป้าสวัสดีครับมาหาทุเรียนกินก่อนไหนลูกไหนอ่ะ เป็นหมอนทอง
สี่ห้าลูกเนี่ยถูกครับ
หมอนทองไหม
หมอทองครับสี่ลูกใหญ่ ครับ
นี่กำลังดีเลยเนี่ย
ลูกเนี่ยถูก ไม่ถูกถูก
ไหนมีไม้ไหมน่ะ
มีช่างให้เขาดู บางที
นี่เรา จะใช้ไม้เคาะก่อน
มันจะหามไม่กับปรับลูกนะถูกเนี่ย
ลองกินได้เลย
จะหามเลยครับ
เนี่ย ผมจะเอาไปลงให้เขาดูว่าเขาไม่กล้าซื้อทุเรียนกันข้างทางเขาบอกว่า มีลูกค้ามีลูกเพจนะเขาบอกว่า ซื้อทุเรียนข้างทางแล้วมีทุเรียนอ่อนวันนี้ผมจะไปทำให้ดูว่ามันไม่อ่อนเนาะ
ซื้อเจ้าอื่นอ่อนซื้อลงรับประกัน
<laughs> รับประกันนะ
เลย
ทุเรียนหลบมันเยอะ
ทุเรียนลมนะช่วงนี้เนาะ
ที่ถูกอ่ะที่ถูกอ่ะ
อันนี้โลเท่าไหร่ลง
อันนี้180
180เนาะ
เนื้อหนึ่ง
เนื้อหนึ่งเลย
เนี่ยลูกเนี้ย
สุกเลยนะน่ะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่หมอนไหมฮะ
หมอน อันนั้นก็
ผม
นี่หาม
อันนี้สุกเลยเหรอ
อันนี้กินได้เลย
กินได้เลยนะ
กินได้ไหม
ก็จะห้ามหน่อยๆครับ
ห้ามหน่อย
กินพรุ่งนี้เลย
จะกินเย็นๆไม่ได้
อันนี้ให้ดูเนื้อไหมเนี่ย
ใช่
ให้ดูเนื้อนะ มาลุงกรีดเนื้อให้ผมดูลูกนี้เดี๋ยวซื้อลูกนี้ นะครับ ต้องอย่างนี้เยี่ยมเลยนะครับคุณลุงคุณป้านะครับหลายคนไม่กล้าแวะเข้ามาซื้อนะวันนี้ผมจะทำให้ทุกคนได้ดูว่า ข้างทาง ริมข้างทางนะครับ เป็นบางเจ้าเท่านั้นมานี่ตากล้องมา
ลองมาดู
คุณลุงให้เราดู
ให้ดูก็จะแข็งๆหน่อย กรอบนอกนุ่มใน
เป็นไง นะ กรอบนะเนี่ย กรอบอ่ะ มันยังแข็งอยู่
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่พรุ่งนี้ก็เย็นๆอ่ะ
เนี่ยมันได้
มันยังแข็งอยู่
มีไหมปูเยอะ
ดูเยอะๆ
ไม่ได้
อืม
180
เอาไปเนี่ย ตั้งไว้เดี๋ยวก็สุก ไม่เย็นก็
แข่งก็ไม่ได้ครับ
เอากรอบได้
แบบสุกไม่มีอ่ะ สุกไม่มีหรอ
นี่เนี่ยสุก เนี่ยสุก เรื่องนี้นะห้าม
เนี่ยลุงเนี่ย
เรื่องนี้สุก
สุกแล้วสุกไปปิ้ง
สุกในปิงเลย
เนี่ยสุกยังไงก็สุกสองลูกเนี่ยสุก
โอ้มันใหญ่จังเลย
เป็นลูกใหญ่
4-5 โลนะเนี่ย ประมาณ5 โล นี่อะไรอ่ะพันอะไรลูก หมอนเหมือนกันนะ
ไม่สุกถึงพันหาม
กี่วันเนี่ย
พรุ่งนี้กินได้
อ่ะเอาลูกเนี้ยไม่ต้องกรีดเลย
ลูกนี้ นะพรุ่งนี้ก็กินได้
อ่ะเอาลูกนั้นนะครับ ลูกนั้นเลยอ่ะอุดหนุนลุงกับป้าหนึ่งลูกนะครับผมมา
2 โลครึ่ง
โอเค พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้กินได้
อ่ะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปแกะให้เนื้อให้ดูนะวันพรุ่งนี้เย็นนะ
เช้ากินได้หรอ
ครับเดี๋ยวไปแกะให้ดูนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ริมสองข้างทางจันทบุรีเริ่มมีทุเรียนนะครับจำหน่ายร้านเนี่ยทีกันอย่างนี้เลยตลอดเส้นทางนะครับอ่ะ ชอบกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับแอดมินนะครับค้าขายกัน ต่อไปนะครับอันนี้กิโลนะ อ่ะเดี๋ยว
ข้างโลแล้ว
จ่ายเงินก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆ FC ดราม่าแอดมินอีก2 โลครึ่งเท่าไหร่ป้า
2.5 คูณ180 450เนาะ
450อ่ะ
2 โลครึ่งกว่าเกือบ2 โล6
นี่ก็คือทุเรียนวันนี้นะครับ2 โลครึ่ง450 บาทนะครับแล้วเดี๋ยว ไปดูเนื้อกันแล้วก็นะครับ ใครที่จะมาอุดหนุนกันก็ดูนะครับเส้นทางสุขุมวิทนะครับมุ่งหน้าออกมาจากตลาดเนินสูงมุ่งหน้าขาเข้ากรุงเทพนะครับร้านเริ่มเต็มไปหมดแล้วขอบคุณนะครับลุงกับป้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
และแล้วเราก็มาถึงวันที่ทุเรียนลูกที่เราซื้อมาจากริมสองข้างทางจังหวัดจันทบุรีนะครับได้เวลาสุกพอดิบพอดี แกะโดยแม่ค้าทุเรียนนะครับ <laughs> ห่างหายไปนานนะครับ ก็อาจจะ ไม่คล่องนิดนึงด้วยสภาพ มีดไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ ถุงมือไม่ค่อยโอเค <laughs> หาไม่เจอนะครับ ก็เลยได้มาสภาพนี้ และนี่คือ ทุเรียนที่ ซื้อมานะครับ เนื้อก็สุก ก็โอเคนะครับ รสชาติก็หวานนะครับ อาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่พอ ไปได้นะครับ นี่คือทุเรียนนะครับ ก็ถือว่าแก่เลยนะ 80% ได้นะครับ พูดกันตรงๆนะครับผม นี่คือทุเรียนลูกนั้นครับ ถามว่าหวานหวานครับ หวานมัน อร่อยนะครับผม โอเค ขอบคุณนะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะไปที่ไหนกันต่อแล้วเดี๋ยวเกาะติดไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยครับ